สำหรับท่านที่มีการบนบานศาลกล่าวท้าวเวสสุวรรณ จะมีวิธีการแก้บนอย่างไรบ้างเมื่อคำขอนั้นสำเร็จสำฤทธิ์ผลนะครับ นอกจากการกราบไหว้บูชาแล้ว สิ่งที่ผู้คนนิยมทำกันนั่นก็คือการขอพรและบนบานกับองค์ท้าวเวสสุวรรณ ดังนั้นเมื่อคำขอนั้นสำเร็จเป็นจริงดังตั้งใจ สิ่งที่ควรจะทำคือการกลับมาถวายปัจจัยแก่ท่าน โดยแบ่งเป็นประเภทของคำขอดังนี้นะครับ ประเภทที่หนึ่ง แก้บนเรื่องการงาน ให้ถวายสังฆทานหนึ่งชุด ประกอบไปด้วย รองเท้าพระหนึ่งคู่ พระพุทธรูปหนึ่งองค์ อาสนะสงฆ์หนึ่งผืน และเข็มกับด้ายอีกหนึ่งชุด ประเภทที่สอง การแก้บนเรื่องการเงิน ให้ถวายสังฆทานหนึ่งชุด หรือถวายพระพุทธรูปเก้านิ้ว ประเภทที่สาม การแก้บนเรื่องความรักและครอบครัว ให้ถวายดอกกุหลาบแดง บูชารูปปั้นท่านท้าวเวสสุวรรณ ถือศีลแปดในวันที่เราเกิด และวันพระ ประเภทที่สี่ แก้บนเรื่องสุขภาพการเจ็บป่วย ให้ถวายหนังสือสวดมนต์ และไปปล่อยปลานะครับ ส่วนสิ่งที่เป็นข้อควรระวังในการกราบไหว้บูชาขอพรและการบนบาน ข้อที่หนึ่ง เป็นผู้ประพฤติดีไม่ผิดศีลห้า ข้อที่สอง ไม่เป็นผู้ทำลายศาสนาทั้งทางตรงและทางอ้อม หรือยุยงให้สิ้นศรัทธาต่อพระพุทธศาสนา ข้อที่สาม ไม่ประกอบอาชีพที่มีความทุจริต จัดโกง เอาเปรียบผู้อื่น ข้อที่ห้า ไม่เป็นคนเห็นแก่ตัวและไม่มีน้ำใจนั่นเอง ก็นี่เป็นข้อควรระวังที่พึงระวังอย่างยิ่งนะครับ สำหรับผู้ที่จะทำการบูชาขอพร แล้วก็บนบานท้าวเวสสุวรรณละครับ และคลิปนี้ก็นำเสนอในส่วนของวิธีการแก้บนเอาไว้ด้วยนะครับ ยังไงผู้ที่ศรัทธาแล้วก็ได้รับสำเร็จสำฤทธิ์ผลดังคำที่ต้องการหรือว่าคำที่เราขอไว้ก็อย่าลืมนะครับ ให้ทำการแก้บนดังกล่าวด้วยนะครับ